คาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับ กลับมาพบกับผมเท็ดดี้และก็หม่ามี้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นแบบพุดดิ้งเป็นวุ้นเป็นอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
เป็นวุ้นค่ะอืม
อ่ารสชาติเป็นยังไงฮะ
อ่า ลิ้นจี่ค่ะ ไลชี่ค่ะ flavor
แต่ไม่ธรรมดาเพราะว่า
ทรงกุหลาบค่ะ
กับชื่อเมนูว่า Rose Lychee Jelly นะครับ
ชีเจลลี่
หรือว่าวุ้นลิ้นจี่นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัววุ้นลิ้นจี่ของเราเนี่ย
มีสองสี
อ่ามีสองสีมีสีชมพู
อ่า ชมพูกับขาว
สีขาวนะครับ ตอนนี้เราจะทำในส่วนของสีชมพูกันก่อนขั้นตอนแรกนะครับ
อืม ใช่
เราจะใช้ผงวุ้นตรานางเงือกนะครับ สองช้อนชา นี่เพื่อทำให้ตัววุ้นของเราเซ็ตตัวดีมากๆนะครับ จากนั้นนะครับจะตามด้วยน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลนะครับ อร่อยเป๊ะพร้อมปรุงครับ ง่ายมากๆเลยผมว่าเวลาทำวุ้นทำอะไรอย่างนี้นะ มาใช้น้ำเชื่อมอ่ะ
ใช่
ปกติถ้าเป็นน้ำตาลทรายอาจจะต้องคนให้เขาละลายนะ
อ่าใช่
อันนี้แบบปุ๊บทำได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยน้ำเปล่านะครับ สีผสมอาหารสีชมพูนะครับ เกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับ
เกลือ
เดี๋ยวเราจะคนให้เขาเข้ากันก่อนนะแล้วค่อยเปิดไฟนะครับ
ค่ะ
โอเค
เวลาทำวุ้นต้องเดือดถึงพล่านนะ
เอาละครับ อาจารย์เมย์บอกนะครับว่าเวลาทำวุ้นนะฮะต้องรอให้เขาเดือดทั่วกันนะครับ เพื่อที่วุ้นของเราจะได้ทำปฏิกิริยาได้อย่างเต็มที่นะเอาละ
ใช่ โอเคแล้วเห็นเขาเดือดถึงตรงกลางนี้นะคะ
เดือดตรงกลางแบบนี้เอาละครับ
อ่า ปิดไฟใส่กลิ่นเลย
ปิดไฟนะครับและอันนี้จะเป็นกลิ่นลิ้นจี่นะครับ เราใส่ท้ายสุดเลยนะครับ
โอเค พักไว้ก่อนนะ
ได้ครับผม แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ เราจะรีบทำส่วนของสีขาวกันครับ
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะฮะคุณผู้ชมผงวุ้นตรานางเงือกนะครับ อันเนี้ยสัดส่วนเยอะนะครับ
สิบกรัม
เราก็เลยจะชั่งเป็นกรัมเลย
ใช่
หลังจากใส่ผงวุ้นลงไปแล้วนะครับ เราจะตามด้วยน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลนะครับ อร่อยเป๊ะพร้อมปรุงนะครับ ก็จะตามด้วยอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูสีนะครับ คล้ายกับกะทิคั้นสดเลยนะครับ ขาวข้นหอมมันมากๆเลย เข้ากันดีกับลิ้นจี่นะทำไปเล่นไปนะกะทิเนี่ย เราจะคนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นตามด้วยแป้งข้าวโพดนะครับ เกลือป่นเสริมไอโอดีนนะฮะ แล้วก็วานิลาผงนะครับ ตามด้วยน้ำเปล่าครับ คนผสมให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนำขึ้นตั้งเตานะครับ เปิดไฟได้เลยครับ แล้วก็อย่างที่อาจารย์เมย์บอกนะ พอใส่ผงวุ้นนะฮะคุณผู้ชมต้องให้เขาเดือดแล้วก็เดือดตรงกลางด้วย ถูกไหมครับ เกรด เอ
<laughs>
อันนี้คือพิมพ์ของเราที่จะเสิร์ฟในวันนี้นะครับอาจารย์เมย์บอกว่ามีหมาดๆหน่อย
ใช่
อ่าจะได้ดึงออกมาได้เนาะ ระหว่างที่เรารอตัววุ้นสีขาวนะครับเดือดนะครับอันนี้เนี่ยเป็นวุ้นสีชมพูที่เราทำไว้ตอนแรกนะครับเดี๋ยวจะเทใส่ลงไปในก้นพิมพ์ก่อนนะครับเหมือนแบบดอกกุหลาบจริงๆคือมีทั้งสีชมพูสีขาวอยู่ในกลีบเดียวกัน
อ่าใช่มีมีเหลือบใช่
Perfect
เออ perfect
เอาละค่อยๆใส่นะ
โอเคสมผสมเขาเดือดใช่ไหม
ใช่เลย
เราก็ปิดไฟก่อน ใส่ลิ้นจี่เข้าไปเลยนะ
โอ้
เดี๋ยวก็ใส่กลีบ
กลีบลิ้นจี่เหมือนกัน
ค่ะ
จากนั้นนะครับเราใส่ส่วนผสมวุ้นสีขาวลงไปนะครับ เอาละครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคอะไรครับอาจารย์เมย์ครับ
เหลือบเหลือบ
เหลือบเหลือบ
อืม
คือตอนทำต้องเหลือบซ้ายเหลือบขวาหรือยังไงครับ
ใช่ประมาณอย่างนี้ค่ะ
หลังจากนี้เราก็รอให้เขาเย็นตัวแล้วก็เซตตัวเนาะ
เซตตัว ค่ะ
จากนั้นก็สามารถนำออกจากพิมพ์ซิลิโคนได้เลยนะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับกับเมนูของเท็ดดี้และก็หม่ามีในวันนี้นะครับ Rose Lychee Jelly นะครับหรือว่าวุ้นลิ้นจี่ทรงกุหลาบสวยงามแบบนี้เลยแต่ว่าถึงจะสวยขนาดไหนเนี่ยรสชาติสำคัญนะครับอาจารย์เมย์
ก็มีลิ้นจี่
มีเนื้อลิ้นจี่อยู่
อืม
แต่วุ้นเด้งกรอบมากครับ นี่ข้างในมีเนื้อลิ้นจี่เต็มคำแบบนี้เลยครับ อืม โอ้ ต้องบอกเลยนะครับว่ารสชาติเนี่ยหอมมากๆคือส่วนตัวเฉยๆกับลิ้นจี่แต่พอมาทานคู่กับตัวกะทิเนี่ยลิ้นจี่เขาหอมจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้หวานจนเกินไปด้วยแล้วตัววุ้นก็กรอบๆนุ่มๆเนียนๆเลยนะฮะแนะนำนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ทำง่ายจริงๆเนาะแค่ตั้งเตาใส่พิมพ์แล้วก็รอเขาเซ็ตตัวแช่เย็นอร่อยๆแบบนี้เลยครับ ความอร่อยแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมติดตามชมกันได้เลยที่รายการคาวหวานสำราญใจทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีนะครับทางช่อง Workpoint ที วี หมายเลข
ยี่สิบสามค่ะ
หรือถ้าคุณผู้ชมนะครับวันนี้ดูอยู่เนาะอยากจะไปดูสูตรอื่นๆย้อนหลังนะครับเข้าไปดูกันได้เลยนะฮะที่ YouTube ยิ่งศักดิ์Food ที วีครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับวันนี้คาวหวานสำราญใจหมดเวลาลงไปแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้เมนูข้าวซอยดังมากๆเลย แต่ข้าวซอยวันนี้ของนานาเนี่ยจะมีข้าวซอยที่กินคู่กับไก่กรอบที่อร่อยมากๆเลยล่ะ
บอกได้เลยว่าวันนี้เมนูน่ากินจริงๆนะครับแล้วก็เป็นเมนูยอดฮิตด้วยนั่นก็คือเมนู
Thai tea cornflake